เป็นการแสดงละครนอก เรื่องแก้วหน้าม้านะครับ เป็นการแสดงจาก กรมศิลปากรนะครับผม ชอบเหรอ <laughs> เป็นปรับไม่ต้อง
มงคลราชนั้นแล
ไกลไง ไอโฟนดิ เอาไอโฟนมาถ่าย
คนมากันเยอะเลยตรงนั้นนึกว่าว่าง ใช่เขาจองกันแล้ว
หลายคนแล้ว ที่ต้องมาเสื่อมเอา ไอโฟนตัวเองไม่ได้มา ไม่เหมือน นะ มา อ่า คนข้างหลังไปนี่
เออ
ใช่ไหมคนนั้นคนเรา
ใส่แว่น
<laughs> คนเรา
แสนห่วง วงกำโสด
อย่าเศร้าไปเลยนะเพคะทูลกระหม่อม พระทัยเย็นๆนะเพคะ
คอยฟัง ข่าวสาร เอ่ยด้วยรันทด แสนสลด วิญญา อาวรณ์
เฮ้ย
แน่
นี่ท่านยาย
ท่านตา
ท่านน่ะกลุ้มใจเสียเหลือเกินท่านยาย
อะไรเพคะ
ก็พระปิ่นทองลูกของเรานะสิ ไม่รู้จะไปเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างก็ไม่รู้นะท่านยาย
นั่นนะสิเพคะ เนี่ย ตั้งแต่ออกไปจนถึงตอนนี้ก็นับเวลาเป็นปีแล้วนะเพคะ
เออ แต่พี่นะ ก็ได้ส่งข่าวสารไปเตือนพ่อปิ่นทองที่เมืองโรวิถีน่ะ ครั้งสุดท้ายก็กินเวลาเกือบปีแล้วนะท่านยาย แต่ก็ไม่เห็นว่าลูกจะส่งข่าวกลับมาบ้างเลย
อุ้ยก็ทันตานั่นแหละ
ทำไมท่านยาย
ส่งข่าวสารที่ไหนเดี๋ยวนี้ก็ใช้นกพิราบไม่ส่ง J&T
อ้าว ก็มันรีบนึกไม่ออกไงก็เห็นนกพิราบอยู่แถวสนามหลวงก็จับ
ช้า
ใส่จดหมายบินไปเลย
ไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่าไม่ได้เรื่องเลยทีเดียวแต่พระทัยเย็นๆก่อน พระบารมีปกเกล้าไปถึงลูกอยู่แล้วล่ะเพคะลูกน่ะ จะต้องกลับมาปลอดภัยอยู่แล้วเพคะ
แต่ยังไงยังไงนะ ฉันก็อดเป็นห่วงลูกไม่ได้นะท่านยาย
ผมฉันก็เป็นห่วงแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะเพคะ ก็รอไปก่อนแล้วเดี๋ยวนะบุญพาวาสนาส่งลูกก็กลับมาหาเองล่ะเพคะ ทูลหม่อมใจเย็นๆนี่อีกเลยพัดแรงๆให้ท่านตาสิวะ
เป็นพวกเสนาทหารเนี่ยมันจะไป เจอกันบ้างไหมเนี่ย มันได้ข่าวบ้างไหม
ได้ข่าวลูกฉันไหม มันก็นี่ไม่ได้ข่าวเลยเพคะ
เมื่อนั้น
ใจเย็นๆก่อนเพคะ
พระปิ่นทองสุริวงศ์ ทรงสอน ครั้นเสด็จ มาถึง
ก็นั่นน่ะ ข่าวสารไปอ่ะ
พระนค
ก็ไม่เห็นได้
ร ภู
มาบ้างเลย
ท รยินดี ปรีดาจึงตรัสชวนสร้อยสุวรรณ
ข่าวมาให้พ่อกับแม่แล้วนะเพคะ
จันทร
อ่ะ
สาวสี
ให้มันพัดให้มันพัดให้ตัวเอง
นิก ร ทั่วนางเสด็จเข้ามนเทียนทอง ของโสภาราปาทา
จะเป็นบาทา จะกินจะนอน
พระชนก
ยังไงก็ไม่รู้
หอมไปขนาดไหน
ชน นี
ข่าวคราวก็ไม่ส่งกลับเอ้า
เฮ้ยคุณหม่อมพูดถึงลูกก็มาเลยไหมคะ
มาพอดีเลย
โอ้ยมาปิดทอง
โอ้ลูก เป็นยังไงมายังไงเนี่ยลูกฮะ พ่อกับแม่น่ะยังพูดถึงเจ้าอยู่เลย พูดถึงก็กลับมาเลยท่านยาย
นี่ลูกนี่
สองกษัตริย์เอ่ยปรีเปรมเอ่ยกเกษมเอ่ย เขาสวมกอดลูกยา
มาให้พ่อกอดเลยลูก
นี่ เอามาให้หม่อมฉันกอดก่อน
ให้พ่อกอดก่อนสิลูก
พ่อแม่ตั้งแต่ จะ ดูล
เป็นยังไงบ้างลูกฮะ ไหนมานี่ลูกมานี่ทำยังไง
ดึงแม่ด้วยลูก
เป็นยังไงมายังไงฮะลูก
นี่เล่าไปสิลูกเป็นยังไงว่าตายแล้ว
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
เรื่องมันเป็นยังไงทำไมไม่ส่งข่าวเลย
ไปยังไงมายังไงเนี่ยลูกเหรอ พ่อกับแม่เนี่ยคิดจะบ่นถึงเจ้าอยู่เนี่ย
มันน่าตีนักเชียว
ใจเย็นๆนะ
พระโอรสเป็นห่วงสิลูก ได้เล่ามาให้ละเอียดเลยนะลูกนะ
เล่าให้พ่อกับแม่ฟังสิลูก
ถึงลูกพราก จากไป ไกลบาทา
บาทาหันทางนู้นก็ได้ลูกอันนี้หน้าแม่
มันเป็นบทกลอนพระเจ้าค่ะ
เป็นบทกลอนแม่ให้อภัย
ยังไงต่อลูก
ทุกเวลา เฝ้าคำนึง ถึงพันปี
แม่อีกแล้วเหรอลูกแม่ไม่ต้องพันปีแม่อยู่แค่100 วันลูก
ท่านยายฟังลูกมันเล่าก่อนสิ
โอ้เขาลูกมาล้อเล่นน่ะ
ยังไงลูกเล่าต่อสิลูก
เพราะว่าลูกน่ะ เกลียด หน้าม้า ไม่มาได้
อย่าไปพูดถึงมัน
อ๋อพูดไม่ได้เหรอ แต่ลูกเนี่ยเกลียดเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
แม่ก็เกลียดลูก
พระเจ้าค่ะ ลูกนะ จำใจอยู่เมือง โรงวิถี ต่อเมื่อรับสาลา ฟาทุลี
โอ้ยได้รับสาร
ไปถึง
ไปถึงไหมคะ
พระเจ้าค่ะ ลูกนะ ลงเพตรา ฟานาที รีบมาพลัน
นั่งบานาน่าโบ๊ทมาเหรอลูก
สำเภาพระเจ้าค่ะ
อ๋อสำเภา
พระเจ้าค่ะ
เออแม่เข้าใจผิด
พายุซัด พัดสำเภา เข้าอ่าวยักษ์
ว้ายตาเถน
เข้าอ่าวยักษ์เลยลูก
พระเจ้าค่ะ ลูกรักเนี่ย แทบว่าจะอาสัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สงสารจริงๆลูก
ตกใจ
พระบารมี บิตุรงค์ ทรงคุ้มกัน
เห็นไหมล่ะเพคะ
ปลอดภัยนะลูกนะ
พระเจ้าค่ะ ลูกจึงคงชีวัน ไม่บรรลัย
ไม่ตายรอดกลับมาก็ดีแล้วลูก
พระเจ้าค่ะ บังเอิญให้มานพมาพบเหตุ สำแดงเดช ฆ่ายักษ์ ลงตักใส
ว้ายตายแล้วเก่งจังเลย
พระเจ้าค่ะ
โอ้
ช่วยลูกให้รอดได้ปลอดภัย แล้วซ้ำ มอบสองสามวัยให้ลูกรัก
ใครลูก
นี่ชื่อน้องสร้อยสุวรรณ เพคะ นั่นน้องจันทร เพคะ พระบิดา พระมารดอน โปรดรู้จัก
ท่านยาย
ก็สวยดีแต่หน้าแปลกๆเออ
หน้าตาสะสวยดีนะท่านยายนะ
ก็ไม่ว่าอะไรอ่ะลูก
เจ้าค่ะ
นางทั้งสองเป็นที่
เป็นลูกเต้าเหล่าใครกันลูกเหรอ
เออหน้าตาดีเชลูก
เป็นลูกของ ลูกพญายักษ์พระเจ้าค่ะ
เป็นลูกยักษ์เหรอลูก
พระเจ้าค่ะ เรื่องราวมันก็เป็นเช่นนี้แหละพระเจ้าค่ะ เอ้าพระมารดา
อยู่นี่
อะไรท่านยาย
แม่จะบอกว่า แม่ขึ้นมาบนนี้แล้วแม่รู้สึกมันเป็น safety zone <laughs> นี่ลูก ดีจังเลยที่เจ้านะรอดปลอดภัยกลับมาอุ้ยเป็นบุญของพระบารมีของนี่ท่านพ่อแล้วก็ ว่าแต่ว่า แอปพ่อมานพนั่นเขาเป็นใครเหรอลูกทำไมถึงเก่งกล้าสามารถองอาจอาจหาญ
นั่นน่ะสิ
นี่ฆ่ายักษ์ตักใสเลยเหรอลูกฮะ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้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 ดีแล้วเกินนี่ถ้าไม่ได้พ่อมานพเนี่ยป่านนี้นะเว้ยตายแล้วไม่รู้ลูกแม่เนี่ยจะรอดชีวิตกลับมาหรือเปล่าเว้ยว้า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 ยท่านตาเว้ยตื่นเต้นเสียวไส้เสียว
อะไรแล้วท่านยาย มาตีฉันทำไมเนี่ยทำเป็นตื่นเต้นไปได้ เออท่านยายนี่
ก็มันตื่นเต้นไหมคะ
น้องสร้อยสุวรรณ
เพคะ
น้องจันทร
เพคะ
ถวายบังคมพระบิดา พระมารดาของพี่เสียสิจะน้อง
ถวายบังคม
ถวายบังคม
พระบิดา
พระบิดา
เจริญพรลูก
พระมารดา
พระมารดา
ว้าวหน้าตารับไว้รับไว้สิรับไว้
เพคะ
อะไร
เร็ว
ท่านยาย
รับไว้
เป็นอะไรเนี่ยพี่กลจริงเชียวลูกลีลูกลนไม่อยู่กับที่เลย
ก็เนี่ย พ่อปิ่นทองเขาบอกว่าเนี่ยเป็นลูกยักษ์ไงเพคะแล้วเป็นลูกยักษ์อะ แล้วถ้าวันไหนมันหิวขึ้นมาล่ะ ทำยังไงหม่อมฉันก็เสียวไส้มันหวาดหวาดหวั่นหวั่นเพคะ
ท่านยายแล้วก็ ทำเป็นขี้ขลาดไปได้ ยักษ์ที่ไหนกันดูที่ท่านยาย
เพคะ
เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรานะท่านยาย
เพคะใช่พระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
จริงเพคะ
ดูให้เต็มตาที่
ไม่ต้องกลัวหรอกพระยาค่ะพระมารดา
นี่แม่สร้อย
สร้อยสุวรรณเพคะ
สุวรรณ นั่นแม่ลูกจันอา
อย่ามาแกล้งยอฉัน ฉันเป็นดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบัง
เดี๋ยว ผิดเรื่องแล้วอันนี้แก้วหน้าม้าไม่ใช่เลือดสุพรรณลูก
จันทรเพคะ
หนูเล่นผิดเรื่องอ๋อนี่แม่สร้อยสุวรรณนี่จัน
นี่ท่านยาย
อะไรไหมคะ
เขาชื่อสร้อยสุวรรณกับจันทร
เพคะ
เรียกชื่อเขาให้มันดีๆหน่อยเป็นจันองค์จันอ้าอะไร
ท่านตา
ทำไม
จะมาดุอะไรหม่อมฉันนักหนา
ก็เรียกชื่อเขาผิด
ทำไมล่ะเบคะหม่อมฉันก็กำลังทำความรู้จักอยู่แล้วทำไมมันมีปัญหาหรือไงจะต้องมีเรื่องหรือไง
ท่านยายแล้วก็เออาอะไรก็จะหาแต่เรื่องฉันตลอดเลย
ฮะ
ถือว่าตัวใหญ่กว่าหรือไง
อ้าว ปีหน้ากูชกเฮฟวีเวทแล้วนะ
นี่ท่านยายก็อะไรก็จะหาเรื่องแต่ฉันตลอดเลยฉันไม่ยุ่งกับท่านยายหรอก
ทำไม แล้วไม่ต้องมายุ่งกับหม่อมฉันเบคะไม่ต้องมายุ่งเลย
เรื่องของท่านยายฉันไม่ยุ่งแล้ว
โอ้ใจเย็นๆกันนะพระเจ้าค่ะ
ก็ดูพ่อของลูกสิ
พระบิดาพระมารดา
เพคะ คนเพคะ
สวยนะลูกนะ
สวยเพคะ
สร้อยสุวรรณจันทรนะ
สร้อยสุวรรณจันทรเพคะ
จันทร
เสียงอะไรวะ
ของแม่เพคะ
อะไรลูก
เสียงอะไรแปลกๆเพคะ
เสียงเหมือนฟ้าผ่า
แปลกๆนะเพคะ เสียงอะไรอะเพคะ วังคุณแม่นี่วุ่นวายนะเพคะ
เสียงตัวอะไรอะลูก
คะ
ได้ยินไหม
แปลกๆเพคะ
เสียง
มารดา ทำไมลูกไปนานกลับมาวังมีแต่คว
ไฟไหม้วังแล้วมั้งลูก
พระบิดาใครจุดไฟเผาวังเราหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ข้างหลังแม่เขาให้เผาไก่แม่ให้เขาเผาไก่เลี้ยงเรา เสียงอะไรมันอึกกระทึกคึกโครมมาท่านตา
หม่อมแม่เพคะที่วังเลี้ยงมาด้วยเหรอเพคะ
ไม่เลี้ยงลูกไม่มีนะ
มันได้ยินเสียงกรุบกรุบกริบกริบเพคะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เพคะ
ใช่เสียงอะไรพระเจ้าค่ะดูแต่ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนะพระเจ้าค่ะ
ยังไงท่านยาย
พระปิ่นทองกลับมาแล้วไหมคะ
ผู้ใดส่ง
แก้วเนี่ยต้องอุ้มลูกขึ้นไปเย้ยนะไหมคะ
เหมือนจะลางไม่ดีแล้วไหมคะ
ใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
เสียงหล่อหรือเปล่า
คนที่เราเกลียดนะ
ว้ายปิ่นทองลูก
พระบิดา มาแล้วพระเจ้าค่ะพระบิดา
โอ๊ยอย่าไปมอง ไปมองมันลูกนะไม่ไปมองมัน
คุณกระหม่อมไหมคะ
ใครไปเรียกมันมาเนี่ยท่านยาย
ไม่มีใครบอกเลยเพคะอยู่ดีมันก็มาเพคะ
ทูลกระหม่อมไหมคะ เสด็จกลับมาหาแก้วแล้วนี่เพคะ ทูลกระหม่อม ทำไมจะทำนามาหรอไหมคะ
อ้าว
ท่านดา
นี่ลูกกูไม่ใช่เกษตรกร
ก็ดูหน้าสิเพคะทำไมหน้าตาหม่นหมอง
ดูมันพูดจาสิ
ดูสิเพคะ ผิดรูป สู้ผอม หรือจะเป็นเพราะว่า ทรงตรองตรงพัง เพราะคิดถึงแก้วใช่ไหมเพคะ
ว้ายโอ้ยมันเหยียบตีนแม่
ออกไปเลยนะอีแก้วไปให้พ้น มึงอย่ามายุ่งกับกู
ทำไมเพคะ
แก้ว หน้าม้า
อีแก้ว หน้าม้า กลางคืน ก็พูดแบบนี้แหละ กลางวันก็พูดอย่างนี้ แต่กลางคืนน่ะ ที่ทาง อีแก้ว แก้ว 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 แก้วจริงจริงไหมคะคุณกัน
หมดแล้ว
นี่มัน
วางพังหมดแล้ว
ถ้าตั้งใจทำลูกเอาไว้คอย เป็นลูกเจ้า เท่าพระยา เชิญพ่อ สนาให้เต็ม
นี่ไงเลยคะทูลกระหม่อมลูกเลยคะทูลกระหม่อม
อะไรอ่ะ เอาลูกมึงไป
อุ้ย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 หนู กัดคอแม่ทำไมเนี่ยดูสิได้เลี้ยงอีนางยากมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
กัดคอเนี่ยฮะ อ้าวดูกันสิพ่อเอ๋ย
หัวลูกกู
เอ๋ย ว่าลูกอีแก้วเนี่ย มันหน้าตาเหมือนใคร หน้าตาเหมือนใครไหมคะ
มันเอาเด็กมาจากไหน
เหมือนใครไหมคะ เหมือนแก้วเหรอไหมคะอุ้ยถ้าเหมือนแก้วเนี่ยก็แปลว่าหน้าสวยเหมือนแก้วนะไหมคะ ไม่รู้เหมือนใครไหมคะ
พระปิ่นทองเอ่
หน้าเหมือนใครไหมคะ
ยตรัสมา
พ่อ
เอ่ยหาชา ไหม
อะไรไหมคะ
แล้วไป ที่หน้าพระยามา
ดูพูดนะคะ
ดี เอ่ยบัด
อย่าไปยุ่งกับมันลูกปิ่นทอง
คลิปนี้เราก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว จะได้ กลับไปพักผ่อน
กลัวแล้วเพคะกลัวแล้วเพคะ
ขอบคุณมากนะครับ
กลัวแล้วเพคะ
เราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
กลัวแล้วเพคะกลัวแล้วเพคะ นี่